สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ บอกเลยว่าเคสนี้เปลี่ยนมากนะคะ หน้าเปลี่ยนไปเลย แล้วก็เป็นการเสริมครั้งแรกด้วยเนอะพี่พลอยเนาะ
ใช่ค่ะ
นะคะเดี๋ยวรอคนเข้ามาสักครู่นะคะให้ดูทรงกันก่อนนะคะ ใครอยากได้ทรงนี้นะคะแคปได้เลยนะคะ นะสวยมากๆเลย คือแบบบอกเลยว่าจมูกเข้ากับพี่พลอยมากๆนะคะ สวยมากๆเลย มาสวัสดีพี่พลอยอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรจ๊ะพี่พลอย
วันนี้มา follow up ค่ะ จมูกครบ 3 เดือนนะคะ เป็นจมูกทำใหม่ โอเพ่นหลังหูค่ะ
โอเพ่นหลังหูทำครั้งแรกเลยเนาะ
ครั้งแรกเลยไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนเลย
ตอนแรก ศึกษาข้อมูลเป็นโอเพ่นมาเลยไหมคะพี่พลอย
อ่ะใช่ค่ะ ใช่ใช่ตอนแรกคือในใจคือศึกษาโอเพ่นมาเลย เพราะว่าคิดว่าถ้าทำโอเพ่นเนี่ยมันจะได้แก้ไขโครงสร้างเลยอะค่ะ ก็เลยศึกษาแต่โอเพ่นมา
แล้วดูหลายที่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้โอเพ่นมีหลายที่มาก หลายหมอมาก เยอะมากๆเลย
ดูหลายที่มากแล้วก็ดูนานมากด้วยศึกษามานานมากดูหลายที่มากถามเพื่อนดูรีวิวจากคนรอบข้างแล้วก็เข้าไปดูแต่ละที่แต่ละที่ดูเยอะมากค่ะ
แล้วทำไมถึงมาตกลงปรงใจทำกับคุณหมอกันล่ะคะ
ก็ตอนแรกก็ดูเคสคุณหมอก่อนก็ดู รีวิวดูไลฟ์สดอะไรของคุณหมออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อ่ะโอเคลองมาปรึกษาคุณหมอดีกว่าพอมาปรึกษาคุณหมอก็ประทับใจคุณหมอมากเพราะว่าหนึ่งเลยคุณหมอแบบ เออ ทำให้ ได้ในทรงที่เราอยากจะได้ คุณหมอก็อธิบายละเอียดค่ะ แล้วก็ดูเคสหลายๆเคสก็รู้สึกว่าจมูกชอบจมูกที่คุณหมอทำก็เลยตกลงเป็นคุณหมอกันนี่แหละค่ะ
นี่นะคะ เรียกได้ว่าสามารถเนรมิตทรงในฝันให้เราได้เป็นจริง
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วนี่หลังทำไปแล้ว3 เดือนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็นับตั้งแต่วันทำเลยนะคะจนถึงวันนี้3เดือนคือจมูกไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะทรงก็คือทรงที่อยากได้แผลการดูแลคือไม่มีปัญหาอะไรเลยแผลคือคุณหมอทำคุณหมอมือเบาบวมช้ำน้อยมากแล้วก็แผลก็คือหายตามปกติเลยค่ะ
นี่นะคะ3 เดือนสวยขนาดนี้เลยเนาะ
ใช่
เดี๋ยวขอดูรูปมุมนี้นิดนึงนะคะ
อันนี้
ใช่ค่ะ ให้ดู ด้านนี้กันนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยขอโทษนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยหน้าตรงด้านนี้ได้เลย
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวแอดมินให้ดูรูปกันนะคะ นี่นะคะ เทียบกันมุมต่อมุมเลยนะคะ จะเห็นว่าปัญหาหลักๆของพี่พลอยเนี่ยในเคสนี้ไม่เคยเสริมมาก่อน จะเห็นว่าช่วงสันเนี่ยเว้าเยอะมากๆเลยเนาะพี่พลอย
ใช่ค่ะตรงนี้
เว้าลึกลงไปเลยนะคะ เห็นกระดูกคิ้วชัดมากนะทุกคน นี่นะคะ สังเกตไหม ตรงบริเวณช่วงสันนะคะ เว้าลึกเลยเนาะนะคะ และอันนี้นะคะหลังทำ1 เดือน จะเห็นว่ามีความ smooth ขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทรงที่ได้เนี่ยไม่ยาวเกินไป ไม่สั้นไม่เหินเกินไป
ถูกต้องค่ะ
รับกับรูปคางพอดิบพอดีเลย
ใช่ค่ะ
เหมือนคิดมาแล้ววางมาแล้วองศานี้แหละ
<laughs> ใช่
นี่ชอบไหม happy ไหม
ชอบค่ะก็คืออย่างที่น้องแอดมินบอกก็คือไม่เหินไม่สั้นไม่หลอกคือ happy กับทรงมากมันเข้ากับหน้ารับกับหน้าผากแล้วก็คางมากเลยค่ะ
คนรอบข้างในครอบครัวดีกว่าว่ายังไงบ้าง
เพื่อนๆแล้วก็คนในครอบครัวก็บอกว่าเออทำที่นี่ดีนะดูไม่หลอกดูทำแล้วก็เป็นธรรมชาติแล้วก็ทรงนี้แหละค่ะที่อยากได้ที่ก่อนมาทำก็ลองให้คนรอบข้างดูว่าเฮ้ยถ้าทำทรงนี้แล้วจะโอเคไหมพอทำมาแล้วได้มาก็คือ feedback ดีมากค่ะเพื่อนๆชมว่าสวยแล้วก็ดูไม่หลอกไม่โป๊ะ
นี่นะสวยสมใจเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นะคะ จากการที่พี่พลอยผ่านการทำมาแล้ว
อือฮึ
ถามถึงเรื่องความปลอดภัยนิดนึงเพราะหลายคนกังวลมากเพราะการทำโอเพ่นเราทำแบบหลักเนาะ
ใช่ค่ะ
ในเรื่องของความปลอดภัยที่นี่เป็นยังไงบ้างคะพี่พลอย
ก็ ในเรื่องของความปลอดภัยที่นี่นะคะเขาก็จะมีคุณหมอวิสัญญีเนาะคุณหมอก็คือจะคอยประกบข้างเราตลอดเลยแล้วก็ก่อนทำเนี่ยเขาก็จะบอกว่าทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับแล้วก็คือตัวพลอยเองพลอยก็กังวลตัวพลอยเองพลอยก็กังวลว่ามันจะมีอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาคือคุณหมออะค่ะเขาก็จะแบบว่าอธิบายให้ฟังเยอะมากว่าเออไม่ต้องกลัวนะคะมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะคะมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะคะก็ตอนทำก็คือสบายใจแล้วก็ทำก็หลับไปเลยพอตื่นมาก็สวยเลยค่ะ
แล้วทำครั้งแรกทำเป็นโอเพ่นเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บเลยไม่เจ็บแล้วก็บวมช้ำน้อยมากไม่มีใต้ตาบวมเขียวอะไรเลยค่ะไม่เจ็บแผลเลยแผลดูแลง่ายแล้วก็แผลไม่เป็นหนองไม่เป็นอะไร happy มากค่ะ
หลายคนกำลังเล็งว่าอยากทำโอเพ่น
อือฮึ
กังวลเรื่องระยะพักฟื้นว่าต้องพักฟื้นตัวกี่วันอย่างเคสของพี่พลอยพักฟื้นตัวกี่วันคะ
พลอยพักถ้าพักจริงๆเลยคือพักอาทิตย์เดียวหลังจากอาทิตย์เดียวคือทุกอย่างเข้าที่ทุกอย่างปกติเลยค่ะอย่างอาทิตย์แรกเราก็อาจจะมีบวมมีอะไรมีแบบตึงๆแต่พอหลังหนึ่งอาทิตย์ไปคือชิลมากค่ะออกไปข้างนอกคือชิลกับจมูกมาก
ถ้าไม่ได้แคร์เฟือกคือสามารถออกไปได้เลย
ใช่ใช่ใช่แต่นี่ก็ออกนะ <laughs> หลังอาทิตย์หนึ่งคือมันไม่ได้บวมขนาดนั้นไงเราก็แปะเราก็ออกไปได้เลยไม่เจ็บไม่อะไรเลยไม่ใช่ว่าเจ็บปวดไปไหนไม่ได้เลยไม่เลยค่ะ
เพราะว่ายุคนี้การทำศัลยกรรมนี่เป็นเรื่องธรรมดาแล้วเนอะใครๆก็อยากสวยอยากงามนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ไม่ได้พักฟื้นนานเหมือนที่ทุกคนคิดเลยค่ะ
นี่นะคะดูแลตัวเองก็ไม่ยากใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่เลยไม่เลย
แล้วเรื่องของการบริการล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
เออน้องๆที่นี่น่ารักมากค่ะน้องๆแล้วก็คุณหมอน่ารักมากพนักงานที่นี่น่ารักมากเออ เออน้องๆที่มาเวลามาทำแผลก็ทุกคนน่ารักค่ะคุณทุกคนน่ารักแล้วก็บริการดีตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็คือน่ารักทุกคนค่ะ
ฝีมือของคุณหมอการเป็นยังไงบ้างสมกับที่เคลมไว้ที่หลายคนเคลมไว้ในเน็ตไหม
ใช่ค่ะใช่จริงๆเลยค่ะคือพออยากให้คนที่ คิดจะทำจมูกนะคะมาลองปรึกษาก่อนนะคะลองฟังคุณหมอก่อนมา consult ก่อนแล้วก็จะตัดสินใจก็ค่อยตัดสินใจแต่ส่วนตัวพลอยเนี่ยคือฝีมือคุณหมอตามที่ล่ำลือเลยค่ะตามที่ทุกคนบอกเลยค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนกังวลมากๆว่าราคาของคุณหมอกันค่อนข้างสูงค่อนข้างแพงเลยพี่พลอยมีความคิดเห็นยังไงกับผลลัพธ์ที่ได้กับราคาที่พี่พลอยจ่ายไป
อือฮึ คือต้องบอกก่อนว่าอันนี้ราคาเนี่ยแล้วแต่คนแต่สำหรับพลอยเนี่ยคือพลอยทำใหม่เนาะแล้วพลอยก็ศึกษามานานพลอยก็คิดว่าราคาที่พลอยจ่ายเนี่ยพลอยอยากให้ครั้งเดียวจบครั้งเดียวจบไปเลยก็คือไม่แบบว่ามาแก้ก็งอกกระแงกก็แงกกระแงกอย่างเงี้ยค่ะก็คือตอนนี้ก็คือ happy มากแล้วก็สมกับราคาที่จ่ายไปค่ะไม่มีปัญหาอะไรเลย
ก็คำถามสุดท้ายนะคะให้พี่พลอยฝากทิ้งท้ายนิดนึงค่ะสำหรับใครที่กำลังเอ๊ะทำที่ไหนดีหมอไหนดีเลือกยังไงดีแนะนำหน่อยค่ะพี่พลอยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะสำหรับคนที่ อยากทำจมูกใหม่แบบพลอยแล้วก็ดูโอเพ่นไว้หรือว่าคนที่มีจมูกเก่าอยู่แล้วแล้วก็อยากแก้หรือว่าทรงไม่ได้หรือว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยค่ะลองมาปรึกษาคุณหมอกันที่ Theerathornclinic ก่อนลองมา consult คุณหมอก่อนบอกความต้องการของเราเหมือนที่พลอยคุยกับคุณหมอแล้วก็จะไม่ผิดหวังเลยค่ะแล้วก็จะได้จมูกทรงที่ต้องการแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ
นี่นะคะสวยปลอดภัยอยู่ได้ยาวๆ
ถูกต้องค่ะ
นะคะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่พลอยมากๆเลยนะคะไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ